เช้านี้สมบัตินอนตะวันสายดู กำหนดเริ่มต้นทำงานของเขาคืออีกหนึ่งอาทิตย์ แต่สมบัติก็ไม่เคยคิดที่จะเข้าสวนไปช่วยเมียแต่อย่างใด เขาคิดไว้เสมอว่านั่นคือข้อตกลงที่ให้ไว้กับแม่ คือเขายอมแต่งงานกับสาวขี้เหร่เพื่อที่จะไม่ทำงานสวนยาง เขาลุกจากเตียงบิดขี้เกียจพร้อมอ้าปากหาว ก่อนจะเดินไปคว้าผ้าขาวม้าเดินเข้าห้องน้ำ สมบัติเป็นคนอาบน้ำนานมาก ขัดอยู่นั่น ถูอยู่นั่น ทุกซอกทุกมุมสะอาดเอี่ยมอ่องหอมกรุ่นตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่มีส่วนไหนในร่างกายของสมบัติที่สิ่งสกปรกสามารถอาศัยอยู่ได้ สะอาดแม้กระทั่งซอกเล็บเท้า เป็นชายหนุ่มที่เจ้าสำอางตัวพ่อก็ว่าได้ สมบัติเดินออกมาจากห้องนอนอีกครั้งในชุดหล่อเต็มยศเตรียมตัวออกจากบ้าน ตรงโต๊ะอาหารมีกับข้าวจัดเตรียมเอาไว้แล้วพร้อมสรรพ โดยมีลูกเจี๊ยบคนงานสาวร่างท้วมกำลังสาละวนกับการเก็บปิ่นโตเข้าที่เดิม อะไรน่ะ สมบัติร้องถามเด็กสาว กับข้าวกลางวันค่ะ พี่กระแตสั่งให้หนูเอามาส่งให้ แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้อยู่ในสวนยางที่บ้านค่ะ แล้วก็ฝากบอกด้วยว่าตอนค่ำๆพี่สมบัติต้องเข้าไปในบ้านแม่ปราณี พี่กระแตจะไปรออยู่ที่นั่นนะคะ เออ รู้แล้ว สมบัติรับคำก่อนจะทรุดตัวลงนั่งเขานั่งมองอาหารที่หน้าตาแสนจะน่ากิน แถมกลิ่นก็หอมเตะจมูกจนท้องเริ่มร้องจอกๆ อร่อยดีนี่ นี่ป้าสวย เอ้ย แม่ทำเหรอ เขาถามในขณะที่ปากยังเคี้ยวตุ้ยตุ้ยด้วยความอร็ดอร่อย เปล่าค่ะ พี่กระแตเป็นคนทำ คนบ้านเราอะชอบฝีมือพี่กระแตค่ะ คนอื่นทำไม่ถูกปาก เดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน เด็กลูกเจี๊ยบตอบพร้อมยิ้มภาคภูมิใจในตัวเจ้านายสาว รสชาติก็พอไปวัดไปวาได้นะ ไม่เห็นจะวิเศษอะไรมากมาย สมบัติเริ่มทำท่าเขี่ยอาหารไปมา เสมือนไม่ค่อยจะถูกปากมากนัก เด็กสาวร่างท้วมหรี่ตามองสามีของเจ้านาย ก่อนจะส่ายหัวช้าๆ และหิ้วปิ่นโตเดินกลับไปยังมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน จนเมื่อลับร่างของลูกเจี๊ยบแล้วนั่นแหละ อาหารที่วางอยู่ตรงหน้าก็เกลี้ยงกริบไม่เหลือติดคาจานไว้แม้แต่อย่างเดียว อิ่มจากอาหารคาวแล้ว สมบัติก็ตรงดิ่งไปหาของหวาน วันนี้เขาตั้งใจไปดักรอส้มหน้าโรงเรียน จนเมื่อส้มเดินออกไปขึ้นรถสองแถวเพื่อกลับบ้าน สมบัติขี่มอเตอร์ไซค์ตามทันที เขาส่งสายตาบอกให้ส้มลงกลางทาง และส้มก็กดกริ่งให้รถจอดตามที่ชายหนุ่มให้สัญญาณ พี่สมบัติ พี่สมบัตินี่ตามส้มมาเหรอ ขึ้นมาสิ ไปหาที่คุยกัน ส้มไม่รอช้า รีบพาตัวเองขึ้นนั่งซ้อนท้ายทันที จุดหมายปลายทางไม่ใช่บ้านเช่าของเจ้าหล่อน สมบัติไม่ต้องการให้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูของดาริกา วันนี้เขาอยากดื่มด่ำรสชาติรสสวาทของส้ม แบบไม่มีใครมาขัดจังหวะ สถานที่ที่เขาพาเจ้าหล่อนไปคือ ขนำหลังน้อย ที่พวกน้องชายและเขาเคยไปสร้างเอาไว้ สำหรับดื่มน้ำกระท่อม กินเหล้า เล่นกีตาร์ หรือไม่ก็พาสาวไปฟัน สมบัติย้อนกลับไปยังบ้านแม่หลังจากส่งสาวส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในบ้านมีสมาชิกของทั้งสองครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า เป็นการกินอาหารร่วมกัน เพื่อสมานความสัมพันธ์ภายในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักหน้าค่าตาของอีกฝ่ายว่าประกอบไปด้วยสมาชิกคนไหนบ้าง พวกผู้ชายนั่งล้อมวงบนเสื่อผืนใหญ่ ในขณะที่ฝ่ายหญิงสาละวนเตรียมอาหารอยู่ภายในครัว และแน่นอนว่าแม่ครัวหัวป่าประจำบ้านก็ต้องเป็นกระแตโดยมีแม่สวยและลูกเจี๊ยบคอยเป็นลูกมือ แม่ปราณีลงแปลงผักสวนครัว เพื่อหาผักสดมาเด็ดจิ้มกินกับน้ำพริก หน้าที่ของกระต่ายคือตระเตรียมที่ทางและเตรียมเครื่องดื่ม เด็กสาวไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าใดนัก นึกรำคาญสายตากรุ้มกริ่มของน้องชายพี่เขยเสียเหลือเกิน ถึงแม้หน้าตาจะหล่อเหลาเอาการ แต่มารยาทต่อหน้าผู้หญิงนี่รับไม่ได้เอาเสียเลย พี่เขยนั่นก็วางท่าเหมือนพระรามผู้สง่างาม ส่วนน้องชายก็หนุมานดีๆนี่เอง พี่เจี๊ยบช่วยทำแทนกระต่ายที รำคาญ เด็กสาวบ่นอุบขณะเดินหน้าง้ำเข้ามายังด้านในครัว เป็นอะไรของแกอีกนางลูกคนนี้ นางสวยหันไปมองหน้างองอของลูกสาวคนเล็กก่อนเอ่ยปากถาม ก็น้องชายพี่สมบัตินะสิ คนที่ชื่อจรูนน่ะจ้องหนูอยู่นั่นแหละ จ้องจนเราเกรงเดินขาแทบขวิด แม่ก็น้องกระต่ายออกจะสวยน่ารักขนาดนี้ ผู้ชายคนไหนไม่อยากมองก็ไม่ใช่ผู้ชายแล้วล่ะค่ะ ลูกเจี๊ยบล้อหน้าทะเลนพร้อมหัวเราะคิกคัก ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าพ่อจรูนเขาสนใจแก แม่ก็ไม่ขัดนะ เรือล่มในหนองทองจะไปไหน อีกอย่างแกจะได้อยู่ใกล้ๆแม่ ไม่ออกเรือนไปไหนไกล นางสวยทำท่าคิดพลางพูดออกมาด้วยสีหน้าจริงจัง และนั่นยิ่งทำให้เด็กสาวหน้าหงิกยิ่งกว่าเดิม ไม่เอา หนูจะไปเรียนต่อที่กรุงเทพ ไม่แต่งงานกับไอ้หน้าลิงนั่นหรอกนะ ว่าแล้วก็เคลื่อนตัวเข้าแย่งงานในมือของลูกเจี๊ยบ เด็กสาวร่างท้วมจึงต้องระเหตุออกไปคอยดูแลพวกผู้ชายหน้าบ้านแทน พี่ไม่ยอมให้กระต่ายแต่งงานตอนนี้แน่นอน ไม่ต้องห่วงไปหรอก ยังไงก็ต้องเรียนให้จบปริญญาตรีก่อน เรื่องมีคู่ครองค่อยว่ากันทีหลัง กระแตหันมาปลอบใจน้องสาวพร้อมรอยยิ้มละไม แค่นั้นลูกสาวคนเล็กของบ้านก็ผลิยิ้มออกมาได้อีกครั้ง เธอรู้ว่าหากพี่สาวคัดค้าน แม้แต่พ่อและแม่ก็ไม่กล้าขัด สมบัติทรุดร่างลงนั่งล้อมวงกับคนอื่นๆในขณะที่พวกสาวๆเริ่มทยอยยกอาหารออกมาวางเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันเป็นวงใหญ่ แม่วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันดีจริง ฉันดีใจนะที่เราสองบ้านได้ดองกันเป็นเพื่อนบ้านกันมาหลายสิบปีมาวันนี้ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันนี่สบายใจ วิเชียรเจ้าของบ้านเอ่ย พวกเราสิที่ต้องยินดีที่บ้านมีแต่ลูกสาวได้พ่อสมบัติมาเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกคนทางฉันก็หายห่วง นางสวยบอกยิ้มยิ้ม ได้มากินข้าวโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเด็กๆมันจะได้คุ้นเคยกันแล้วก็มีเรื่องอยากจะขอร้องทางแม่ปราณีกับพ่อวิเชียรด้วย คือตอนเนี้ยไอ้โรคประจำตัวของฉันที่เป็นอยู่ก็ทำให้ทำงานหนักไม่ได้ ได้มีนางกระแตที่คอยดูแลสวนแทนฉันอยู่ ไอ้ที่จะให้นางกระแตมันไปอยู่บ้านผัวโดยถาวรเลยก็คงไม่ได้ในตอนนี้ คงต้องไปไปมามาดูแลสองสวนไปพร้อมๆกัน แต่แม่ปราณีกับพ่อวิเชียรไม่ต้องห่วงนะ ทางเรามีคนงานเยอะทุกอย่างจะเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานางกระแตมันเก่งและก็แกร่งมีสวนยางเพิ่มมาอีกสามสิบกว่าไร่ยังถือว่าสบายมากจริงไหมลูก นายตาลอธิบายยาวก่อนจะหันไปขอความเห็นจากลูกสาว จะพ่อแต่จะให้ลุงก่อไปอยู่ประจำควบคุมงานที่นั่นแล้วแต่จะเข้าไปดูเป็นทีทีแม่กับพ่อไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ หญิงสาวบอกพร้อมหันไปยืนยันกับพ่อแม่ของสามี ฉันน่ะไม่ห่วงเรื่องนั้นหรอกฉันรู้ว่าลูกสะใภ้ของฉันคนนี้มันเก่งแต่ที่ฉันห่วงก็คือลูกกระแตจะทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาจะมีหลานให้ฉันอุ้มนะสิ แม่ปราณีล้อลูกสะใภ้สาวเรียกเสียงหัวเราะของทุกคนยกเว้นสมบัติ ใครจะไปรู้ล่ะแม่ปราณีไอ้เรื่องแบบนี้มันใช้เวลาไม่นานสักหน่อย นายตาลเอ่ยก่อนหัวเราะเสียงดังคราวนี้เรียกสีเลือดฝาดบนใบหน้านวลจนเห็นได้ชัดเจน พ่อก็กินข้าวเถอะจ้ะเดี๋ยวจะเย็นเสียหมด กระแตพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยใบหน้าแดงก่ำเพราะความเขินอายเธอลอบมองหน้าสามีแต่กลับเห็นทำหน้านิ่งหน้าเฉยเสมือนไม่รู้สึกรู้สมอะไรทั้งสิ้นจึงหันมาสนใจกับอาหารตรงหน้าแทน ส่วนจรูนกับจรัสนั่งพยักพเยิดมาทางกระต่ายตลอดเวลาจรูนแก่กว่าเด็กสาวสามปีส่วนจรัสอ่อนกว่าสองปีจรัสนั่งส่งสายตารู้ทันให้กับพี่ชายคนรองพร้อมทำหน้าทะเล้นใส่ทุกการเคลื่อนไหวอยู่ในสายตาของกระต่าย เด็กสาวเหลือกตาใส่แถมค้อนให้อีกหลายวงถึงกระนั้นก็มิได้ทำให้จรูนรู้สึกรู้สาขึ้นมาได้ว่าเขาไม่ได้เป็นที่ถูกตาต้องใจของเจ้าหล่อนนัก พี่รุ่นชอบพี่กระต่ายเหรอ จรัสกระซิบข้างหูพี่ชายเบาๆ ก็เออสิแม่งน่ารักชิบคนนี้แหละที่พี่อยากได้เป็นเมีย เอาจริงเหรอพี่ เพิ่งเจอกับพี่กระต่ายเมื่อกี้นี่เองนะ เอาจริงสิคืนเนี้ยพี่จะขอพ่อกับแม่ ให้มั่นน้องกระต่ายไว้ก่อนเรียนจบแล้วค่อยแต่ง แต่ดูพี่กระต่ายเขาเกลียดพี่ยังไงไม่รู้นะ พยศแบบนี้แหละพี่ชอบต้องปราบสิเข็ด จรูนกระซิบกับน้องชายสายตามุ่งมั่นที่จะเอาชนะเด็กสาวให้ได้ กระต่ายเด็กสาววัยสิบเจ็ดเรียนอยู่ชั้นม ห้าโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดเป็นเด็กที่มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณผิดแผกไปจากพี่สาวโดยสิ้นเชิงกระต่ายจะขาวและหน้าตาคมขำเหมือนแม่ส่วนกระแตได้สีผิวและเครื่องหน้ามาจากพ่อความสวยโดดเด่นของกระต่ายทำให้เด็กสาวได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงร้องรำดรัมเมเยอร์แถมยังเรียนเก่งเข้าประกวดคัดไทยเขียนกลอนโต้วาที แข่งขันกับต่างโรงเรียนได้รางวัลชนะเลิศอยู่สม่ำเสมอความฝันของเด็กสาวคือการจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการตลาดเพราะอยากเอาวิชาความรู้มาช่วยงานที่บ้านและรู้ว่านั่นคือความฝันของพี่สาวเช่นกันกระแตสละโอกาสในชีวิตของตัวเองเพื่อครอบครัวเธอจึงไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังและนั่นคือสาเหตุว่าทำไมสาวน้อยจึงไม่เคยมีเรื่องเพื่อนชายเข้ามาพัวพันเธอยึดหลักรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนถึงแม้จะมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เพียรพยายามตีสนิทไม่ขาดสายแต่กระต่ายก็ไม่เคยเอนเอียงยังคงเป็นเด็กดีที่ตั้งใจเรียนต่อไป เสร็จจากมื้อค่ำทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเรือนหอของสมบัติและกระแตเป็นบ้านที่ถูกปลูกสร้างมาหลายปีแล้วบนที่ดินของเขาเองแม่เขาตั้งใจเก็บไว้ให้เป็นเรือนหอของลูกชายถูกเปิดใช้บ้างบางคราว ยามมีเพื่อนฝูงจากกรุงเทพลงมาเที่ยวบ้านเป็นกลุ่มใหญ่เก็บกวาดเช็ดถูเป็นครั้งคราวเพื่อไม่ให้หยากไย่เกาะจนรกรุงรังอยู่ห่างจากบ้านแม่และบ้านกระแตประมาณสองกิโลกว่าแม่สวยอยากให้ลูกเจี๊ยบมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยแต่กระแตปฏิเสธเพราะเธอเห็นว่าลูกเจี๊ยบเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในเรื่องงานบ้านงานเรือนยามเธอไม่อยู่บ้านหลังนี้จึงมีเฉพาะสมบัติกับกระแตสองคนเท่านั้น ทั้งสองขี่มอเตอร์ไซค์คนละคันกลับมาถึงบ้านสมบัติไม่พูดไม่จาก้าวฉับๆตรงไปยังห้องน้ำขัดสีชวีวันเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ออกมา เขาพาตัวเองไปนั่งดูทีวีอย่างสบายใจเฉิบปล่อยให้คนเป็นเมียจัดการธุระของตัวเองและก้าวเข้าห้องนอนไปอย่างเงียบๆเขารู้ว่ากระแตไม่ดูละครเธอเข้านอนแต่หัวค่ำทุกวันเพราะต้องตื่นแต่เช้าอย่างน้อยก็ทำให้เขาไม่รู้สึกอึดอัดมากนักยามที่ต้องนอนร่วมเตียงเดียวกัน เออพี่สมบัติจ๊ะ ฉันเข้านอนก่อนนะ พี่อยากได้อะไรอีกหรือเปล่า ไม่อะไปเถอะ เขาตอบแบบไม่หันไปมองหน้า หญิงสาวได้แต่ยืนมองบ่ากว้างและเสี้ยวหน้าของสามีด้วยสีหน้าบอกไม่ถูก รับรู้ได้ว่าการแต่งงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความไม่เต็มใจของเจ้าบ่าว เขาไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเธอ ไม่อยากแม้แต่จะมองหน้า ไม่มีอารมณ์แม้แต่จะพูดคุย กระแตเดินกลับเข้าห้องนอนอย่างช้าๆ เธอนั่งทอดถอนหายใจเบาๆ นึกน้อยใจอยู่ครามครัน เขาไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตา แม้กระทั่งวันที่ได้มาเป็นเมียของเขาแล้วก็ตาม หญิงสาวล้มตัวลงนอน คิดอะไรเรื่อยเปื่อยก่อนจะหลับไปในที่สุด มาสะดุ้งตกใจตื่น เมื่อรู้สึกว่าที่นอนข้างตัวยุบยวบลงไป ท่ามกลางความมืด เงาดำๆของสมบัติกำลังล้มตัวลงนอนหงาย เขาตั้งใจนอนชิดติดริมขอบเตียงให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวเมียที่น่ารังเกียจ จนเมื่อเขาเริ่มส่งเสียงกรนเบาๆ กระแตจึงเคลื่อนตัวเองอย่างช้าๆเข้าแนบชิด เธอชั่งใจอยู่นานว่าจะเอื้อมมือไปสัมผัสกับตัวเขาดีไหม แต่ด้วยความรักที่มันมีมากจนล้น หญิงสาวตัดสินใจเอื้อมมือช้าๆ หวังวางประกบลงบนสองมือที่ประสานกันอยู่ตรงหน้าท้องของชายหนุ่ม เพียงแค่ได้รับสัมผัสแผ่วเบาเท่านั้น ก็ต้องรีบชักมือกลับอย่างรวดเร็ว เมื่อมีเสียงทุ้มดุขึ้นมาท่ามกลางความมืด คิดจะทำอะไรของเธอ สมบัติลืมตาโพลงหันมาทำหน้าดุดันใส่เมียตัวเอง กระแตรีบลุกขึ้นนั่งก่อนจะตะกุกตะกักตอบเขาแบบกลัวๆ ปะปะเปล่าเปล่าจ้ะ ฉันแค่จะดึงผ้าห่มมาคลุมตัวพี่ก็เท่านั้นเอง อากาศมันหนาว ฉันกลัวพี่จะไม่สบายเอา ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม กลับไปนอนในที่ของเธอเลย และถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาแตะตัวฉัน เข้าใจไหม สมบัติกระชากเสียงใส่แบบไม่สนใจเมียตัวเองจะรู้สึกยังไง กระแตหน้าถอดสี เธอรีบถดร่างถอยกลับไปยังขอบเตียงอีกด้าน ก่อนจะล้มตัวลงนอนตะแคงหันหลังให้สามีที่แอบรักมานานแสนนาน น้ำตาเจ้ากำลังไหลออกมาไม่ขาดสาย รู้แน่ชัดแล้วว่าเขาทั้งเกลียดและรังเกียจเธอมากกว่าอะไร แม้แต่ตัวก็ไม่อยากให้จับต้อง และแบบนี้เขาจะแต่งงานกับเธอไปเพื่ออะไรกัน กระแตนอนร้องไห้เบาๆตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งสาง หญิงสาวลุกขึ้นแต่งตัวไปทำงานตามปกติ ทั้งๆที่หน้าตาอิดโรย มีรอยบวมบนเปลือกตาจนสังเกตได้ โชคดีที่วันนี้น้องสาวต้องเรียนพิเศษกลับบ้านช้ากว่าปกติ และลูกเจี๊ยบก็ไม่ได้เข้าสวน เรื่องร้องไห้ตาบวมของหล่อนจึงไม่รู้ถึงหูของคนในครอบครัว หญิงสาวนั่งครุ่นคิดตลอดทั้งวันว่าจะทำวิธีการไหนดี เพื่อให้สมบัติหันมาสนใจเธอบ้าง เลี้ยวซ้ายแลขวาก็ไม่เห็นใครนอกจากแม่ แต่แม่จะมารู้เรื่องแบบนี้ได้ยังไง ในเมื่อตอนยังสาว แม่เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ไม่เคยต้องงอนง้อผู้ชาย มีแต่พวกผู้ชายที่คอยตามตื้อจีบแม่จนหัวบันไดไม่แห้ง เหลืออยู่คนเดียวเท่านั้น แม่ผัว นางปราณีรู้จักลูกชายตัวเองดีกว่าใคร น่าจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามของเธอได้ บางทีนางอาจมีอะไรดีๆที่พอจะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสมบัติดีขึ้น คิดได้ดังนั้น จึงตั้งใจแน่วแน่ว่า หลังจากเสร็จงานในสวนแล้ว จะมุ่งหน้าตรงไปหาตัวช่วยก่อนจะกลับบ้าน ในเมื่อได้ชื่อว่าเป็นเมียของเขาแล้ว ก็ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เขารักและหลง ถึงแม้มันจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงก็ตาม